สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเพจริบบิ้นแดงก็มีกล้วยสุกเนาะอยู่1เครือนะคะ ในสวนหลังบ้านของพี่สาวนะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ทอด กล้วยแขกนะคะ ภาษาบ้านๆเรากล้วยแขก ตอนนี้นะคะกล้วยก็สุกงอมกำลังดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ไป นำไปผ่าสักประมาณ1ลูกก็3ชิ้นนะคะ แล้วเราชุบแป้งบางๆ ทอดให้เหลืองกรอบนะคะ จะอร่อยมากๆเลยล่ะ ตอนนี้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชุบแป้งแล้วก็ทอดในน้ำมันที่กำลังร้อนจัดนะคะ ส่วนผสมของแป้งนะคะ ริบบิ้นแดงเนี่ยจะใช้แป้งกรอบเนาะ แล้วก็ เทคนิคสำคัญก็คือใช้ มะพร้าวนะคะ ใช้มะพร้าวที่ขูดแล้วผสมลงไปในแป้ง จะไม่ใช้มะพร้าวที่คั้นแล้วแล้วเอามาใส่นะคะ ตอนนี้เราก็ชุบ แป้งบางๆนะคะ แล้วก็ทอดลงไปเนาะ ถ้าแป้งหนาก็ จะทำให้เราไม่ฟินกับการกิน ต้องชุบบางๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็บางส่วนเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ไม้สำหรับทอดกล้วยนะคะ นี่ ตัดไป เอาแป้งออกเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะติดกัน ก็เดี๋ยวรอจนเหลืองกรอบนะคะ เราก็จะตัก พักไว้นี้นะคะ เห็นไหมคะ เหลืองกรอบน่ารับประทาน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจัดใส่จานกันนะคะ ตอนนี้ก็จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะรับประทานแล้ว ก็ ใครที่อยากทานกล้วยนะคะ ก็ไปดูหลังบ้านนะ ว่าตอนนี้สุกหรือยังนะคะ ถ้าสุกแล้วก็มาทอด รับประทานเป็น อาหารว่างๆ ยามอากาศเย็นๆแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ริบบิ้นแดงไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ